มา
เอาล็อกขาไว้ก่อนเลยใช่ไหม เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน
ใครเอาเฮียพูดมากมาไว้สัตว์
ใคร
เฮียถอกไงเฮียพูดมากอะ
เอ้ยมันบอกตามมาทำไมวะ เอ้ยแล้วไอ้หอยของวีโก้ไอ้มันแคทนินฝั่งโน้นนี่นะ
อะไร ใช่ปะ ไหนแคทลิน ไหนแคทลิน
ไอแมวไอ
เคนเดนไม่ใช่เหรอไอ้เฮีย
หนูสายฟ้าไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียแคทลินกูงงเลยสัตว์เฮียหอยของวิโก้
เน้น
ขำเฮียอะไรสัตว์ฮะ
เรื่อง เรื่องบังเอิญไม่มีจริงไอ้เหี้ย
ๆเจอคนเดิมไอ้สัตว์
มึงเป็นเชี่ยอะไรเจ๊สัตว์ อู้อู้ อู้อู้ โดนแล้วเจโดนแล้วเจโดนแล้ว ไอสัตว์เวลหนึ่งก็เอากันเลยอ่ะ
ตาย ช่วยปัดเปล่า มาทำเหี้ยอะไรตรงนี้ ฮะ
เจโดนแล้วเจตายแล้ว
ไอ้สัตว์ ปัดตามเลยเหรอโอ้โหไอ้เหี้ย what the fuck
ตามตัวแล้ววะอีเวลินตายแล้วเหรอเนี่ย
โด เอออีฟลินตายแล้วแหละ อุ้ยโดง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 ตาย
โอ้โหแฟดตามโอ้โหแต่ละคน
เฮียหิวกันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มังกรเลยเหรอจัดการ
เอาปะล่ะ
แล้วแต่
ก่อนดิน เอาก็ได้มา
ไปนะ
อีเวลินอยู่ป่าบนไม่ต้องห่วง เออไอ้คลิปทำตัวมีประโยชน์หน่อยดิไอ้เหี้ยคลิปมันต้องมาช่วยตีบัฟนั่นเออจะเดินแต่เรียนนี่ไงวะ
ได้เลยเหรอไอสัตว์
มันต้องมีแค่คนกลับมาแล้วไม่มาดี
เดี๋ยวกลับบ้าน
ไม่มา ไม่มีใครสงสัยหรอก
ไอ้เหี้ย หายไอ้เหี้ยเลยกลัวหายตั้งนานเลยไม่ใช่ไม่สงสัยเลย
เออเขาไม่สงสัยหรอกเฮีย ไม่ไปสงสัยอะไร แค่หายไปเอามังกร
มาดิเหี้ยมันลุมมาเลย ดิเหี้ยลุมกูอ่ะเดี๋ยวมึงตายคู่แน่กูบอกให้
เจ็บหน้าเจ็บหน้ากูก็เจ็บไอ้เฮีย
มาสิ ไอ้อีเวลินเลือดเหลือครึ่งอ่ะ
เออ
รอแม่งก่อน
เฮ้ยใจเย็น เอาเลยเหรอ
ที่มันเดินมาทางไหนวะมันเดินมาล่าง
เข้าเลสมั้งเออมันเดินไปล่างกลับบ้านไปแล้วมั้งเฮีย
หรือว่าเอาโกเลมอยู่วะอ๋อนู่นอยู่ล่างอยู่ล่าง
อาเช็ดโอ้เช็ดโอ้เ
ไล่มาไล่มา ไล่มาตรงนี้ตรงกูเออ
ชิว เฮ้ยเฮ้ยเขาเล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 ย
แฟดเลย
โอ้ไปทันแล้วไอ้เหี้ย โอ้แอดไม่ส่ง ulti มาช่วยเลยเอา ulti ไม่มีอีก
อันติใช้ไปแล้ว
เย้ย เอา บวกกันแล้ว
เฮ้ยไม่เอาเว้ยเอา
เอาเอา เอาไม่เหมือนกัน
เหี้ย
กูโด
สักตัว
นหลัง
เอาไม่เหมือนกันสักตัว โดงไอเจนี่หว่าเหี้ย ไม่ช่วยมึงด้วยเจตายเหี้ย
ถอย
เอาเฮ้ยเข้าไปทำไม
เข้ามาทำไม
ตายละเอาเอาเอา ไม่ได้สักตัวไอ้เหี้ย
ปัก
ไอ้มันจะลุกไอ้เหี้ย กูก็รอให้มันไล่
โอ้ห่วย
มันนี่ อีกทางไงสัตว์ ทางตาไม้อ่ะ
เออเห็นแล้ว
เคลียร์วอร์ดเลย
การมาล่างได้ไหม เก็บสองเลยน่ะการ
พวกมึงเอามาก่อนกูไม่มี ulti
เก็บสองเลย
เอ็ม
กูไม่มี ulti กูไม่มี
ก็อยู่
damage ไอ้เหี้ยกูมีแค่รองเท้า ดงดงดง
นี่ไง
ดักดิดงดักดิ
แม่งเอ้ยหนีไปเหรอ
มากูมาแล้ว
แฟดไว้เหี้ย เอา ไปแล้วหนึ่งศพ
เข้าเลยไหม
ไอ้โดงไม่โดนไอ้เหี้ย
เข้าเลยไหม
ไม่โดนไม่ไรเนี่ย
เอ้า
เราล้อมหน้าล้อมหนังกูเหี้ย
คีมาคีมาคีมาแล้ว
ตีคลิปเออไอ้การไม่ช่วยกูตีคลิปแบบกูแพ้คลิปแล้วเนี่ย
กูช่วยอยู่
เชี่ยมัน
มาแล้วมาแล้ว
เป็น
เอาเลย ได้แล้วเอาเลย อีกตัวอีกตัวเลือดเหลือนิดเดียว
เนี่ยแม่งตีกูเล็มไม่เหี้ยก็แต่ละ
กูต้องการฟาร์ม กูต้องการฟาร์ม
มึงตีโกเลม
โอ้
ไอ้ สัตว์
อยู่เหี้ยอย่างเงี้ย
เอ้า เฮ้ย
ไปเลยแบบ
จบละ
ถอย
เหี้ย
จะคลิปดิ
อ้าวไอ้เหี้ยการเขาทำหน้าที่แทนมึงแล้ว
เออเหี้ยทำไปเถอะชัดช่วยกันบ้าง เจ
ไปไหนได้สัตว์ ไปไหนได้เหี้ยนี่แม่ง
ล็อก ล็อก
ไปด้วย
โอ้โห
อื้อหือ การอย่าหิว ไอ้เหี้ยปอมสองทีแม่งจะหมดหลอดอยู่แล้ว
กูกดอติไปแล้วคาตา คาตา ยิงนี่เฮีย
ก็
เออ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 ตาย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตายอยู่ดีเฮ้ย
แรงดีจริง
อีกในแรงชิบหายเลยสัตว์200กว่า damage เวย มาทำอะไร
เกินไปเหี้ยเป็นกูก็ชาไม่ลงนะเว้ยเหี้ยเวน
โอ้ย โอ้ย double A เฮ้ย ไอ้เหี้ยอาถอเขายังไม่ปล่อย ลิฟต์หมดลิฟต์หมดแน่ๆ
ไปแล้วไปแล้ว
เหมือนได้ยินกูพูดอะ
เหมือนฝังไม้นี่มึงว่า
ต้นเอานี่
เอาเลยเปล่า
เฮ้ยไม่ตายเหี้ยตายละ
การลอยไหม
มีใครมาไหม
มีโดงดักอยู่โอ้ เฮ้ย
เจ๊ไอ้
เจตายแล้ว
จะว่าแต่กูมึงก็ลงไปอยู่พื้นเหมือนกันแหละ
<laughs> กูโดนป้อมตีเฮีย
ยีมันโดนนี่ไม่ใช่เหรอโดนเนิร์ฟ
ไม่รู้ ไม่รู้
โดนเหี้ยยีมโดนเนิร์ฟแต่แพทที่แล้วแล้ว
ไม่รู้
ไปเนิร์ฟได้ไงเหี้ยแหละ
เฮ้ยอะไรอะ
มวยตัวงี้เอาดีครับ
ชอบเลยในวงเนี่ยอย่างชอบเลยในวงเนี่ย
ตีอย่ารีบต่อดิเราเหี้ย
เกิดแล้วเหรอ ปล่อยแม่งเลยไอ้สัส แตกปะ
ไม่ถึง
ออกไปดิเหี้ย
เฮ้ยใครมา
พ่อมาไง พ่อจะเอากูด้วย
โอ้โหแม่งปาดกู
เหี้ยเหี้ยไปละ
ตายเหี้ย
ไปไปไปโดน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 
สวยดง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 อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าทางกันอย่าทางกัน
โดน
หนีหนีดงหนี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  ไม่ดี
400 โดน400
หายตัวไอ้เหี้ยกูหายตัว
ไอ้เหี้ย what the fuck
เฮ้ย
ไม่เดินไปทางนู้นหรอก
ลิฟชนถึงนี่เลยเหรอ
เดินไป เออคน
มันไล่เราไงมันไม่ไปตีลิฟต์
อ๋อเหรอ เฮีย
คนจริงนะ
อ้าวมันก็เดินมาอยู่นะแต่มันตายครับ
โลด
ไอ้มานากูไม่มี
โอ้ยโอ้ย โอ้ยสวยเฮีย
อืม
กูโดนอีกไนตาย
สวย
กูโดนอีกไนตาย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  อาท็อก
เหี้ยมันจะไปแล้ว
ช่วยมันดิช่วยมันดิ
ช่วยไม่ได้ถึงแค่นี้ช่วยใครไม่ได้หรอกเองช่วยตัวเองไม่ได้เลยแบบ
เจ๊ โอ้โหเฮียเอ้ย
โอ้โห
มึงเดินทำอะไรเจ มึงเดินทำอะไร
skill หมด
เฮีย
กูตีอยู่
เดินบน ไอ้โด่งตายน่ะโด่งไม่คุ้มหรอก เฮ้ยโด่งมาแล้ว
มาโดมาแล้ว
โด่งเป็นคนตายแทนแล้ว
แอดมาแล้วแอดมาแล้ว
ยังไง
แอดต่อแอด
ไปเลย
ยังไง
ไง
ยังไงเฮ้ยเฮียปิดเกม ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็เกิดความหวังไอ้สัส
ไม่อะไรกัน
นี่ก็
เออเชื่อใจ
เฮ้ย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 
ทางเขาเลยเข้าไปรับนี่
โอ้โห
โอ้โห เว้ยเอ้ย แม่งไม่ทัน
ไม่ทันเหลืออากาศหมด
ใครอะ ไม่ทัน กดเข้าไปแล้ว
ทำอะไรฮะ
เฮ้ย เฮ้ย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  เจ
โอ้ยเหี้ย
เจ
การออกดิ
ไอ้เหี้ยมึงไม่ล็อกมันนะ เอาแม่งดิเหี้ย
ล็อกแล้ว
ตามมา
ล็อกแล้วไอ้เชี่ยผมไม่ล็อกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยล็อกเหี้ยอะไรทำไมมันยังวิ่งมาหากูอยู่เลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ตายแทน
แล้วก็วาง เหี้ยละ
ไอ้เหี้ยแม่งหนีโคตรเร็วเลย
โอ้โหสัตว์
โดงหลังโดงหลัง
ไอ้เหี้ยถอยดิ
โดง
ไปไปไปไล่สัตว์
มาเปล่า
มันอยู่นู่น
อ่ะ
มันมาเปล่า
แทง
มันมาเปล่า
ไม่รู้
นี่ไง
มา
โดงระวังไอ้เหี้ย เกือบไอ้สัตว์
ไอ้ ไง
มันอติไปแล้วนะติรุดอะ
เฮ้ยพ่อมาเหี้ยมันกัดต่อยอย่างเดียว
เฮ้ย
เอาตัวไอ้การพุ่งเลยโอ้โห
ไม่ติดกดไม่ติด
ต้องพุ่งนะก่อนมันในนั่นเว้ยไม่ใช่เอาแล้วไปเดินเข้า
โดน เอา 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 เอาตาย
เออตาย
เอา
ทีเหี้ย
เฮ้ยยังไง
เอ้า
อีวินอ่ะ
เอาดิเอาดิ
อีลีกูตายได้ไง
โดนอะไรสักอย่าง
อ่ะอีวินหายอย่างไวเลยสัตว์
เมื่อกี้กูจะพุ่งแล้วเว้ยโด่ง แต่ตอนจะรุดมันดึงกู
ถ้ากูไปเดินเลยกลางวงเขาวะน่ะ
เองไปตีแล้วเองก็พุ่งเลยเว้ยไม่ต้องไปรอ
ไม่กูจะพุ่งใส่เอดีเมื่อกี้เอาติรุ่นบังอยู่กูเลยยังขยับไปนิดนึงไง ตายก่อนไอ้เหี้ยพุ่งไม่ทันด้วย เฮ้ยเชี่ย
ตามไม่ค่อยจะเข้าด้วยไง
เฮ้ยลากออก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  เฮ้ยลากออกลากออกเอ้าเหี้ยเอ้ย
ตายตายตายเอา ไป
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ยืนฟรี
กลางเลย การดันกลางเลยเหลือแค่นินตัวเดียว
เหี้ยนี่ก็ยืนฟรีเลยสัตว์
ไอ้สัตว์ยืนโคตรฟรีเลยเหี้ยกูไปอยู่กลางดงตี
น่าจะตีให้เสร็จก่อนไม่ทันละ
เลยมาเลยมาเลยล่อมาล่อมา
เอาเลย ตายเหี้ย
นั่นแหละเหี้ยหิวเหรอ
วิชั่นตรงนี้มองไม่เห็นนะวะโด่ง ฮะ
ถ้ามันยังไม่เดิน ถ้ายังไม่ถึงตรงเนี้ยมองไม่เห็นเว้ยถ้าออกตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ
มันจะเป็นมุมมืดด้วยมันจะเป็นเนี่ยจะเป็นแบบ
เออ
ไม่เห็นเลยถ้ามันไม่เนี่ย
เห็นปะเห็นปะเนี่ย
อ๋อ
เกมดีเกมดีที่เป็นเกมหมา
เกมหมาไอ้เหี้ย
เกมดีไอ้เหี้ยมันมีหวาน ไอ้มีหวานไอ้สัส
กูยังต้องเข้าอยู่ไหม เจ๊สวน วนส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 วน เออ
วิ่งมา
กูตาย กูตาย ไม่เป็นไร
เอดีวิ่งอย่างเดียวไอ้เหี้ยเมื่อกี้
แล้วตอกเรา
เหี้ย
เอดีเห็นท่าไม่ดีแม่งวิ่งเลยสัส เฮ้ยไม่เป็นไรคาตาเที่ยงไอ้เหี้ยคาตาตายเหี้ยถือดี
เอดีบอกกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วค่ะ
นั่นแหละ
โอ้โหกำลังตีกันเลย เฮ้ยโดนโดนโดน
โอแอดเอลเว้ย
โดนเหรอ
โดน
เออใน
มาแล้ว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 
พุ่ม
อ้า
เฮ้ยเอาเหี้ย
เอ้ย เอา เวน
ตายหมดเลย เอ้ยเข้าตรงนั้นเลยเหรอ
โอ๊ย
ไอ
ลุงเอาวิลลี่มันมา
ไอเคนนินอันติไปแล้ว ไอหวานเอ้ยการ
ไอ้เหี้ย
ก็ตีมังกรโอ้โหงงเลยเหี้ยมังกร
ตีอยู่
ไม่มีพานิชเหรอ
ไม่มีสมัย
ไอ้อีก17 วิไอ้เหี้ย
ใส่คาตาไปแล้วไอ้เหี้ย
ใช้สมัยสิ้นเปลือง
โอเค
ไอ้จัดต้องฆ่าก่อน
โคตรเหี้ยโคตรเหี้ย
ไปเยอะได้อยู่
ต้องฆ่าให้ได้
แอบวิ่งไปนู่นแล้ว
เอ้า
แอดแบบกูไม่รอแล้วค่ะไปแล้ว อย่ามายุ่งกับกู
แม่ง4 คูณ 100เลยสัตว์เอ้ย
ไปแล้วค่ะอย่ามายุ่งกับกู
30 กว่าวิมีมึงกับไอ้การ
เฮ้ยถอยอยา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 
ไอ้โดงกับไอ้การจะเกิดละ ไอ้แค่โดนมีดคาตาบินใส่กับพุ่งใส่นี่ก็จบแล้วมั้ง
ป้อมมันไม่ได้คุ้มหัวกระบาลมึงนะเว้ย โอ้ยควายเอ้ย
เรียบร้อยแล้วเสียเนี่ย15 วิการ15 วิไม่นาน
โอ้โหไม่โดน โอ้โหไม่โดน เอาเปล่าดงเอาเปล่า
นี่ไง
โอ้โหไม่ตายเฮีย
เหี้ย
เจมึงหลอกมันไม่ได้เฮียมันตายแล้ว ไอ้โด่งมันตายแล้ว โดนเวนโป๊กอุ้ย ตาย
ไปกับกูไอ้สัตว์
เฮีย
กูไม่ไปคนเดียวหรอกนะบอกได้เลย
แรกไปดีครับ
กูโชว์แล้วนะยอมไหม ไอ้โด่งเกิดว่ะโดนป่ะ
เฮียไอ้โด่งเกิดไอ้โด่งเกิดเล่นก่อนเล่นก่อนไอ้โด่งเกิด
อ๋อ <laughs> เหมือนมึงทรมานคนเลยนะเฮียบางทีอะ
เฮ้ยไม่ได้ทรมานเฮียก็ไอ้โด่งมันเกิดอะมึงก็ดูดิ
อะไรวะ กูเกิดแล้วมันเกี่ยวเชี่ย
ก็มึงเกิดแล้วก็ต้องเล่นก่อน6 วิ6 วิกูเกิด6 วิ
ยิงต้นไหลเป็นน้ำเลย
โอ้เชิด
เอ้าเจ
หา มันยังไม่กดสีนะกัน
ไม่บอกกูแต่แรกเลยเฮีย โอ้โหไอ้สัตว์
กู กูไม่เข้าใจมึงมองที่กูแล้วก็ตอนกูตายมึงเสือกไม่ดูว่าใครกดติไว้นี่นะ
กูไม่ได้ดู หันไปทีมึงก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
ไหนมองว่า
เฮีย
ถึงกับซิกติไปเลยเหรอ
แพ้อย่างมีศักดิ์ศรีไอ้สัตว์
ไอ้ขาตาย ใช่เหรอวะ
ไม่รู้